ถ้ามาดูความสนใจของประชาชนที่มีต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ ประชาชนในหลายจังหวัดภาคเหนือเองก็ให้ความสนใจติดตามการอภิปรายอยู่นะคะ โดยขณะที่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็มองว่าการอภิปรายวันแรกยังไม่มีข้อมูลใหม่หรือข้อมูลเชิงลึกมากพอที่จะส่งผลต่อรัฐบาลค่ะ ประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกติดตามการถ่ายทอดสดอาการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลผ่านทางช่องทางออนไลน์ แม้ว่าจะต้องทำงานอยู่ด้วยก็ตาม นายปรีชาศรีมันตะ ชาวจังหวัดพิษณุโลกก็บอกว่าที่ติดตามเพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ชิด เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน การอภิปรายในสภามีการประท้วงมีการใช้ถ้อยคำไม่สุภาพ จึงอยากให้ปรองดองและแก้ปัญหาปากท้อง
ก็อยากจะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงคือ ให้รักกันให้ปรองดองกันมากกว่านี้พี่ ครับผมไม่ต้องใส่ร้ายป้ายสีกันมากมาย เพราะว่าคนเราทุกวันนี้ ผมว่าการหากินเนาะปากท้องของประชาชนเป็นเรื่องสำคัญครับ เรื่องนี้อยากให้ช่วยกันเร่งแก้ไขนิดนึงยิ่งสถานการณ์โควิดอย่างนี้ด้วยพี่ ต้องบอกก่อนว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่มีเงินเดือนประจำเนี่ยแย่เหมือนกันครับฝากแค่นี้ครับ
อาจารย์คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ระบุว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลครั้งนี้ประเด็นสำคัญก็คือการบริหารจัดการและแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 รวมถึงการตรวจสอบการทุจริต มองว่าข้อมูลที่ฝ่ายค้านจะนำมาอภิปรายนั้นจะต้องเป็นข้อมูลเชิงลึกชัดเจนมีที่มาหากเป็นเรื่องที่รู้อยู่แล้วในสื่อสังคมออนไลน์ก็จะไม่ส่งผลต่อนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐบาลค่ะ
ความคาดหวังที่สำคัญมากก็คือว่าเราต้องการเห็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าเกิดในกรณีของความโปร่งใสนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องความโปร่งใสเนี่ยอยากเห็นการนำไปสู่การดำเนินมาตรการทางด้านกฎหมายในแบบอื่นๆด้วยพูดง่ายๆคือว่าความคาดหวังจากการอภิปรายในสภาเนี่ยเราอาจจะต้องการใบเสร็จด้วยใช่ไหมครับที่นำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายหลังจากนี้
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธิติวุฒิยังมองด้วยว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในปัจจุบันไม่ค่อยได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปมากนัก อาจเป็นเพราะข้อมูลทั่วไปที่รู้ในสื่อสังคมออนไลน์กันอยู่แล้ว ดังนั้นความสนใจของประชาชนจึงลดลงค่ะ